เราจะทำบันทึกกีฬาไทย เพื่อแจกจ่ายให้กับองค์กรกีฬา สถาบันกีฬา และผู้ที่เห็นต่างเห็นชอบในเรื่องกีฬา ผมว่าประโยชน์ที่วงการกีฬาไทยจะได้รับเป็นมากมายมหาศาล อาจจะไม่ใช่เรื่องวิชาการ อาจจะไม่ใช่เรื่องการฝึกซ้อม อาจจะไม่ใช่เรื่องแผนของการฝึกซ้อมของแต่ละโค้ชแต่ละสมาคม แต่เป็นเรื่องที่ความจูงใจเร้าใจของนักกีฬาที่มาเล่นกีฬาในกีฬาชนิดนี้
สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยก็ดูแลสังคมนะคะก็ดูแลทุกๆด้านนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับโครงการนี้เรามองเห็นว่ายังไม่เคยเกิดขึ้นกับสังคมไทยค่ะเราเคยอ่านแต่ประวัติศาสตร์เนี่ยหลายเรื่องหลายราวแต่ประวัติศาสตร์ด้านการกีฬา ผู้มีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เคยมีการบันทึกไว้เราก็เห็นว่าโครงการนี้ดีและเป็นสิ่งสำคัญและก็สิ่งจำเป็นที่ควรจะทำค่ะเราก็เลยเต็มที่เลยค่ะให้การสนับสนุนค่ะ
การนำข้อมูลหรือประวัติต่างๆเนี่ยเข้ามาอยู่ใน หมวดหมู่แล้วก็มาอยู่ใน ที่อยู่ใน ดิจิทัลเนี่ยที่ บุคคลในปัจจุบันเนี่ยสามารถที่จะจับต้องได้แล้วก็ค้นหาได้โดยเร็วไวตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญแล้วก็ ขอชื่นชมนะครับทางมูลนิธิแล้วก็ทางผู้ทำผู้ทำประวัติและบันทึกกีฬาไทยเนี่ยนะครับ
ก็ยินดีที่จะสนับสนุนช่วยเหลือหรือว่า ไปขอความช่วยเหลือจากทุกๆท่านในวงการกีฬาเช่นเดิมนะคะแล้วก็ การกีฬาแห่งประเทศไทย มีหน้าที่หลักอยู่แล้วค่ะในการ สนับสนุนส่งเสริมการพัฒนากีฬาของชาติในทุกๆมิตินะคะไม่ใช่แต่มิติแค่กีฬาอาชีพและกีฬามวยซึ่งเพิ่งได้โอกาสมาดู ในทุกมิตินะคะไม่ว่าจะเป็นเลิศไม่ว่าจะพื้นฐานมวลชนมีอะไรติดต่อมาได้นะคะทุกๆท่านเลยแล้วก็ในเรื่องของบันทึกกีฬานี้เชื่อมั่นว่าจะประสบความสำเร็จแน่นอนเพราะว่าผู้ที่เป็นกูรูของวงการกีฬาทุกท่านมาร่วมกันมารวมกันอยู่ในที่ในที่นี้แล้วนะคะก็การกีฬาประเทศไทยพร้อมสนับสนุนเต็มที่นะคะ
วันนี้ผมก็ได้รับเชิญมาร่วม เปิดงานโครงการบันทึกกีฬาไทยนะครับ ซึ่งก็เป็นโครงการที่ดีนะครับ เราอาจจะทราบว่าปัจจุบันนี้เรากำลังทำอะไรอยู่นะครับ อนาคตเป้าหมายเรากำลังเดินไปตรงไหนครับ แต่ที่สำคัญเราต้องไม่ลืมอดีตครับ วันนี้เนี่ยเรากำลังย้อนกลับไปดูอดีตเรานะครับ ความสำเร็จเก่าๆว่าในวงการกีฬาเราเนี่ยเราเคยสำเร็จมีกีฬาประเภทไหนบ้างนะครับ ตั้งแต่ที่ท่านพิธีกรพูดว่าตั้งแต่ปี สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ที่เราร่วมทำกิจกรรมหรือ ร่วมแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติ ตรงนี้นะครับผมว่ามันเป็นภูมิหลังที่สำคัญ ประวัติศาสตร์ที่สำคัญนะครับ ตรงนี้ นักกีฬารุ่นใหม่ๆนะครับ จะต้องทราบว่าอดีตนักกีฬาเก่าๆเนี่ย ท่านมีความเพียรพยายามผลักดันและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอย่างไรนะครับ และจะก้าวเดินต่อไปในวงการกีฬาเนี่ยเราควรจะ มีเป้าหมายยังไงนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นข้อมูลสำคัญจริงๆ Data หรือข้อมูลตรงนี้สำคัญ ประวัติศาสตร์เนี่ยจะบอกอนาคตครับ ต้องขอบคุณที่ ที่เราจะได้มีโอกาส นำพาสิ่งที่ดีนะครับ ในเรื่องของ บันทึกประวัติศาสตร์นี้ให้ลูกหลานได้ สามารถ รับรู้รับทราบ
เรื่องแบบนี้เนี่ยต่างประเทศเนี่ยเขาให้ความสำคัญมากในการเก็บข้อมูลสถิติ เก็บยศของนักกีฬา แต่บ้านเราเนี่ย หาที่อ้างอิง ให้กับเด็กรุ่นหลังที่จะค้นคว้า อย่างที่ว่านะครับนักกีฬาทีมชาติเก่าๆ ได้เหรียญและไม่ได้เหรียญเนี่ย เวลา นักศึกษานักเรียนจะทำรายงานเนี่ยหาข้อมูลตรงนี้ไม่ได้เลย ผมเชื่อว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีถ้าผสมเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นแหล่งข้อมูลที่ทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ครับ
คือมันเป็นเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญมากโดยเฉพาะในวงการกีฬาแล้วก็ในวงการการศึกษา ในฐานะที่เคยสอนในมหาวิทยาลัยเนี่ยเอกสารที่เราจะอ้างอิงเรื่องของบันทึกกีฬาไทยที่เจาะลึกเนี่ย ไม่มีนะครับ อันนี้มันเป็นผมว่ามันเป็นเป็นเป็นโครงการหนึ่งที่มีประโยชน์มากแก่เยาวชนรุ่นหลัง
จริงๆแล้วผมว่ามันเป็นเป็นเรื่องที่ดีอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าการบันทึกในแวดวงการกีฬาสถิติต่างๆเนี่ยต่างชาตินี่เขาทำกันมานานแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอดีตนะครับอดีตเรื่องโอลิมปิกเก่าๆหรือว่าในระดับโลกนะครับแต่ว่าบ้านเรานั้นยังไม่มีใครที่ จะทำกันเป็นจริงจังๆนะครับก็มี งานนี้นะครับเปิดบันทึกกีฬาไทยนะครับก็ถือว่าเป็นการย้อนเอา เรื่องราวเก่าๆในวงการกีฬาที่ประสบความสำเร็จบ้างไม่ประสบความสำเร็จบ้างนะครับแต่ว่าถือได้ว่าอย่างน้อยๆก็ให้คนรุ่นหลังเนี่ยนะครับรุ่นปัจจุบันถึงรุ่นหลังแล้วก็รุ่นต่อๆไปเนี่ยได้รู้ว่าเออเออในอดีตนั้น วงการกีฬาไทยของเราเป็นยังไงบ้างใครเคยได้เหรียญทองโอลิมปิกใครเคยได้เป็นผู้บุกเบิก
เท่าที่ชีวิตที่ผมทำงานข่าวมาเนี่ยนะครับเราเห็น เห็นการพัฒนาเห็นการเริ่มต้นเห็นการล้มลุกคลุกคลานเห็นการสิ่งที่พัฒนาแล้วก็มากมายนะครับโดยเฉพาะวงการกีฬาซึ่งโครงการนี้ผมว่าดีมากๆนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่จะให้เด็กๆรุ่นหลังได้รู้ประวัติศาสตร์ที่แท้จริง นะครับสามารถสืบค้นได้อย่างแม่นยำ